เอา รถอะไรมาหมูสวัสดีครับพบจองโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์หญิงนะครับผม นี่รถปูนสำเร็จมาแล้วนะครับผมเนาะ รถอะไรอ่ะ ฮะ เขามาเทปูนนะเนี่ยอะ นู่นบุญรอดไปต้อนรับถอยออกมาเร็ว เดี๋ยวแบนแต่ ไม่รู้เรื่องหมูนะ รถก็จะถอยน้องนะ ก็ไปในบ้านเลยนะ ไปเลยนะ ไม่รู้เรื่องบุญรอดเนาะ รถปูนก็จะถอยนะน้องเนาะ ไหนอะไรมันนอนที่ไปนอนไปในบ้านเลย รถก็จะถอยเข้าบ้าน เดี๋ยวรถก็เหยียบหรอก เข้าบ้านเหรอ ถอยไปเลย ให้บุญรอดดิ ถอยไปเลย ไหนบุญรอดไปไหนแล้ว ถอยไปเลย <laughs> แน่นอนจริงนะมู พอแล้วบุญรอดไปแล้วไปแล้วไปแล้วหยุดพอ นี่ครับผม รวดเร็ว บุญรอดไปนู่นแล้วครับ สายไฟครับสายไฟ โอเคอ๋อมีรถเอาแบบเสานะครับ มาส่ง นะครับผมเนาะ ครับอยู่นั่นแหละน้องเนาะ บุญรอดไปแล้ว ไปดักหน้ารถทำไมอ่ะ ฮะเดี๋ยวรถก็เหยียบขี้แตกหรอก ต้องให้พี่ดุกดิก จัดการเห็นไหม ไม่รู้เรื่องครับ ลุงเดียบอกไอ้ดุกดิก ให้ บุญรอดนะครับ ไปยืนกว้างรถปูนอยู่ข้างหน้าบ้าน ดุกดิกกับไส้เอาไส้เอา <laughs> แน่นอนจริงดุกดิก หมู่วันเรา นี่ เพื่อไปได้เร็วมากับผมงานสุดยอดครับ โอ้โห เฮียช้างครับผมมาตอนไหน หรือมากับรถปูน สงสัยหน้ามารถปูนครับ เฮียช้างสีเกตสร้างบ้านเรา เอากับผม ก็ใต้วิวด้านล่างกันนะครับผมนะลุงเดียมาใต้ด้านบนบางครับผม เรามาถ่าย ภาพด้านบนบ้างนะครับผมเนาะ ด้านหลังนี่ หนึ่งจอง นะครับ แล้วก็น้องนาย สองจอง แล้วก็นี่ สามจอง แล้วก็เดี๋ยวยังปานางครับผม สี่จองนะครับด้านหลังลูกเดียข้อขึ้นมาด้านบน IFC เห็นอีกมุม นะครับ อันนี้จะเห็นอีกมุมนะครับด้านบน ก็คอยตกตานะครับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ นี่ เจอกันกับฟัดกันอีกแล้วครับผมโคนี้ไม่ต้องห่วงครับ เอาเลย ไม่ได้ยินครับไม่รู้ กัดกันเรื่องอะไรอีก คู่กัดคู่ฟัดคู่หูคู่ห้าครับ นี่ เอาบุญรอดแน่ แน่แน่ วิศวกรรอดของ FC ครับผมนั่นนะเดินปนเปลี่ยนอยู่แถว นะ นี่ครับผม แล้วก็วันนี้ก็ฝนฟ้าเป็นใจนะครับผมเนาะนะดูสภาพแบบนี้ไม่น่าตกนะครับ กลางวันนะครับแต่กลางคืนไม่แน่ แต่ว่าช่างด้วนนะครับได้เตรียมพร้อมมาแล้วนะครับมีผ้ายางมาคลุมเรียบร้อยนะครับผมเนาะ ผ้ายางคลุมไว้เรียบร้อยแล้วครับผมไม่มีปัญหาครับผมจะตกลงมาก็ เตรียมพร้อมรับสถานการณ์อยู่แล้วครับ ถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาเนาะ เอาครับตอนนี้ช่างกำลังจัดแจงความเรียบร้อยนะครับ โอเคพร้อมเท นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อม เตรียมพร้อมนี่คนแก่นี้พอครับผมไม่ต้องมาก รู้เรื่องแค่นี้ก็รู้เรื่องครับ ไอ้แป้นปูเพอ เล็กนะครับตะแกรงไอ้ไวเมดนะครับผมนะปานางตามลงเดียวว่าคืออะไร ลงเดียวก็เลยบอกไปว่าอ๋อ เสื้อเกราะ ก็เรียกว่าเสื้อเกราะแป้นปืน <laughs> ปานางก็เลยบอกในคลิป FC ไปว่าเสื้อเกราะ <laughs> แต่ไม่รู้ปานางยึดสต็อปทันไหมครับ <laughs> พอรู้ความจริง <laughs> เสื้อเกราะ ผู้หญิงนะเขาไม่ได้ ก่อสร้างเขาไม่รู้จักชื่อนะครับ แต่บางทีลุงเดียก็ลืมเมืองอะไรไอ้ตัวไหนเรียกอะไรนะครับผมเนาะ รับจัง เอาแล้วครับผมเตรียมพร้อม นี่ครับคืบหน้าไปอีกหนึ่งก้าวหนึ่งขั้นนะครับผมเนาะ เร็วครับ ทีนี้ก็ แบบเศร้าครับทีนี้บอกแบบเศร้าตะกี้ก็รถมาส่งเพิ่มแล้วนะครับผมนะ นี่มาแล้วครับผม จัดไป ปูนไหลลงมาแล้ว นี่ โอเค เอา <laughs> หนักหนักโอเค เอาเลย เอาเลย จัดไป จัดไปให้ได้เสียเอา เอาละครับ FC ดูหน้า FC ดู ตึงลงเดียข้อมาอยู่ด้านบน ไม่ไหวครับไม่ไหวด้านล่าง สู้จองใหญ่ก็ไม่ได้ครับ นักกับผมนัก ก็ต้องจับนิดนะครับผมเนาะเพราะว่าปูนลงมานักตึงมัน ต่อที่ผ้าร่างนะครับผมมันอ้างเกินครับผม รับน้ำหนักปูนไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องยืนจับกันสองคนครับ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวกวาด ปูนไปด้านหน้ามันเสร็จซับก่อนก็โอเคแล้วครับ จากในนะครับผมไปจากไกลก็ไปหาแค่รถปูนนะครับ จากห้องไกลก่อนนะครับห้องครัว โอ้โหดูกับ FC ดู สู้จองเย่ไม่ได้ครับลุงเดีย ต้องขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าแล้วครับ ยาวๆกันไปเลยครับผม คลิปนี้ จัดยาวๆไปเลยครับคลิปนี้ ดูมาใต้ลุงเดียครับผม โอ้ยูทูบเบอร์ก็ไปกันหมดแล้วครับแม่มาซ่องลุงเดียอีก ดู นี่ครับผม ดูวิวธรรมชาติด้วยไหมครับพี่ นะ นี่ดาดฟ้านะครับผมนะในนี้ดาดฟ้ากล้อง บ้านตุ๊กตาน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ เป็นบ้านตุ๊กตาหอคอยนะครับผมเนาะ แล้วเดี๋ยวนะครับหลังนี้เสร็จก็ได้ขึ้นไปนั่งดู ชมวิว ธรรมชาติได้มากกว่านี้ครับผม คลิปนี้ยาวๆกันไปเลยครับ นี่ดูการทำงานของทีมงานจรวดนะครับผมเนาะ จบเจอแต่ว่าลุงเดียนรับไปนะครับผม ตื่นมาเขาเสร็จกันแล้วพร้อมเทแล้ว เปร่อแป๊บเดียว คลิปนี้จัด IFC ยาวๆไปเลยครับ นี่น้องที่ว่าจ่ายจำเลี่ยมกวาดปูนอยู่นะครับผมเนาะ ลูกชายจังด้วนนะครับลูกชายของเจจำปีนะครับขยันกับน้องขยันน้องมีครอบครัวแล้วครับแต่ทำงานขยันครับและก็เหมือนพอกับผมนิสัยดีไม่พูดมากครับ นี่ขยันกับผมน้อง เงียบๆนิ่งๆนะครับผม แต่อัธยาศัยดีครับ นี่ ลูกพอกับผมหน้าเหมือนพอกับผม ส่งเดียวกับพอเลยหน้าตา เต็มไปแล้วหนึ่งห้องครัวนะครับผม ไปห้องกลางห้องที่สองนะครับ เอาครับห้องที่สองนะครับผมเกือบได้ ถึงห้องแล้วครับ ยาวไปยาวไปครับผมอ้าว ปล่อยปูนลงมา โอเค ตรงนั้นจะเป็นล็อกหน้าห้องน้ำนะครับผมเนาะ ส่วนห้องน้ำก็จะไม่ปู แป้นพื้นนะครับผมนะจะเทเอง เพราะว่ามันจะต้องวางสุขภัณฑ์วางไรหลายอย่างนะครับผมนะ เพราะนั้นก็เลยเอาเป็นเท ไม่ได้วางแป้นพื้นนะครับผม เอาละครับผมห้องที่สองนะครับผมเต็ม ห้องที่สองเต็มแล้วนะครับผมเนาะ นี่ ไปห้องที่สามแล้วนะครับผมเนาะ นี่เริ่มทยอยไปห้องที่สามแล้ว นี่ครับห้องแรกก็ ปาด แต่งหน้าผิว คอนกรีตนะครับผมเนาะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะนี่ เอาละครับห้องแรกก็ไม่ต้องใช้รางแล้วนะครับทีนี้ นี่ ไม่ต้องใช้รางต่อท่อ PVC แล้ว เอาครับ EP นี้นะครับลุงเดียจัดยาวๆไปเลยครับผมมา FC ได้เห็นนะครับเท ปืนกันเต็มๆเลยนะครับผมนะครบทั้ง3ห้องนะครับผม เอาครับตอนนี้ก็ปาดลายปูนไปนะครับผมนะ ห้องตรงห้องแรกที่หน้าก็ลายไป ห้องที่3นะครับผมนะกวาดลายไปเรื่อยไปเรื่อย ก็อย่างที่ช่างด้วนว่านะครับผมนะที่สั่งมาก็คือมันได้ตามนี้ แต่ มันจะขาดนิดหนึ่งเขาจะผสมนะครับ เอง นะครับผมนะ เพราะว่าถ้าสั่งตามจำนวนที่ว่าปูนสำเร็จที่ร้านเขาคือมัน นิดเดียวก็ไม่นั่นนะครับผมเนาะ ทีนี้ถ้าสั่งเพิ่มมาอีกมันก็เหลือไม่รู้จะเอาไปไหนครับผม ก็เลยเอาเป็นว่าลายตัวนี้เสร็จไปนะก็เลื่อนนิดนึงก็จะผสมเองครับผม ถูกต้องอย่างที่แกคำนวณเนาะ โอเคไม่มีปัญหาครับผม คือแต่ว่าอย่างร้านที่ว่าเขาผสม เวลาเขาก็มาส่งก็คือต้องสั่งประมาณ ขั้นต่ำเท่านี้เท่านี้นะครับเขาถึงจะมาส่ง แต่ถ้าว่านิดน้อยนี่เขาจะไม่มานะครับก็ต้องเข้าใจนะครับร้านก็ด้วย ซึ่งทีนี้ช้างมันขาดนิดนึงแต่เราสั่งมามากทีนี้ก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนครับผม ก็ขาดนิดน้อยเดี๋ยวค่อยผสมเอาเองครับ โอเคนะครับผม อันนี้น้องก็กระไหลนะครับจัง กระไหล ส่วนหน้านะครับ ก้าวไปอ้าบางนะครับผมนะ ไม่มีปัญหากับขาดนิดๆน้อยๆรู้เรื่อง เดี๋ยวก็จะผสมเองนะครับ <laughs> ทีนี้ก็ต่อด้วยคนนิดหนึ่งนิดเดียวเนาะ นิดเดียว ฮะ ไม่ขาดก็เหลือ แต่ขาดนิดดีกว่า <laughs> แต่เหลือเยอะไม่ไหว <laughs> ไม่รู้จะเอาไปไหน <laughs> ขาดนิดนึงก็เหนื่อยแรงนิดนึง ธรรมดานิดหน่อยครับผมธรรมดา
โอ้ยเป็นยันเงินดิ
สักสอบได้ไหมเนี่ยประมาณสักสอบเนาะ สอบอย่างเงี้ยหรือครึ่งสอบ ครึ่งสอบเนาะ นิดเดียว โอเคครับผมถือว่าเป๊ะ เพราะถ้าสั่งเผื่อเยอะก็เหลือ แล้วตอนนี้หน้างานไม่รู้จะไปไหนครับผม เผื่อไม่ได้นะครับผมเนาะเผื่อไม่ได้ ถือว่าคำนวณเป๊ะ นะครับ นิดหน่อยครึ่งกระสอบ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็แค่นี้นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมนะ นี่ก็ช่าง เดินเขา ผสมด้วยมืออีกนิดเดียวนะครับผมเนาะ ประมาณถึงกระสอบครับผม เมื่อกี้นี่แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม